คำถามทางบ้านท่อแรงดันกับท่อสูบน้ำพญานาคต่างกันอย่างไรคลิปนี้ท่านไหนหาคำตอบอยู่ห้ามพลาดเลยต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับท่อแรงดันจะเหมาะกับหน้างานที่ต้องการส่งน้ำระยะทางไกลหรือพื้นที่ลาดชันเช่นแม่น้ำลำคลองห้วยคลองหนองบึงหรือพื้นที่โคกจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าท่อพญานาคในส่วนของท่อพญานาคจะเหมาะกับหน้างานที่สูบแล้วปล่อยองศาเนี่ยไม่เกินหกสิบองศาหรือพื้นที่แนวราบเนี่ยจะเหมาะกว่านะซึ่งหากเทียบปริมาณน้ำถือว่าสูสีกันสรุปง่ายๆนะครับท่อแรงดันเหมาะกับหน้างานท่านที่ดันสูงดันไกลแต่ต้องแลกมากับค่าตัวที่สูงกว่าท่อพญานาคเล็กน้อยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าราคาลงมาเยอะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหแพงมากๆยกตัวอย่างรุ่นยอดนิยมขายดีอย่างหกนิ้วยาวสี่เมตรเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย เท่านั้นจากแต่ก่อนเนี่ยไม่ต่ำหมื่นเลยและปัจจุบันนี้นะครับได้ออกรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างตัวกระเบนพรีเมียมสำหรับท่านไหนที่ต้องการใช้งานถาวรนะครับเนื่องจากตัวเสื้อเนี่ยเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่รวมถึงใบพัดเนี่ยก็เป็นสแตนเลสเช่นกันเหมาะกับน้ำเค็มน้ำกร่อยรวมถึงท่านไหนเนี่ยที่แช่น้ำแล้วไม่ได้เก็บเหมาะมากๆนะครับส่วนต่างหนีกับรุ่นธรรมดาเนี่ยอยู่ราวๆ สองพัน กว่าบาทหากเทียบกับสเปคเดียวกันสำหรับท่านไหนสนใจนะครับมีบริการชำระปลายทางส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะนึกถึงท่อแรงดันนึกถึงตรากระเบนทองเจ้าสัวเกษตรนะครับเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ